สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ว่า โยนหินถามทางหมายถึงการเปิดประเด็น หรือการหยั่งเสียงลุงพลเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในคดีชมพู่ถ้าจะนับผู้ต้องสงสัยก็ไม่น่าจะน้อยกว่า สี่ถึงห้า คนขึ้นไป แต่เหตุใดสื่อหลักทุกสื่อจึงพุ่งเป้ามาที่ลุงพล ทนายขอตอบแบบไม่เกรงใจว่าเพราะสื่อหลักได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างมา ให้ปั่นกระแสลุงพลขึ้นมาอีกครั้งเพื่อกลบข่าวบางข่าวก็เท่านั้น ดังนั้นสื่อหลักจึงสร้างเหตุสร้างเรื่อง สร้างทุกอย่างที่สร้างได้ให้เป็นข่าว และก็สามารถทำให้ประชาชน หันมามองดูคดีชมพู่ จนลืมเลือนเรื่องบางอย่างไป การเข้าเครื่องจับเท็จ ก็เป็นเพียงละครฉากหนึ่ง ซึ่งแทบไม่มีผลทางกฎหมายแต่อย่างใด ฟังได้เพียง ใครให้การน่าสงสัยก็เท่านั้น การที่ลุงพล ตบหลังนักข่าวก็เป็นไปตามแผนยั่วยุโดยปรากฏคลิปหลุดจากนักข่าวคนดังกล่าว พูดโทรศัพท์รายงานกลับมาส่วนกลางทำนองสำเร็จแล้วแถมมีการไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นเรื่องใหญ่โตเพื่อสร้างเรตติ้งต่อไป การยกทัพตำรวจป่าไม้ไปที่บ้านลุงพล พร้อมกับเชิญตัว ไปเป็นผู้ต้องหา คดีบุกรุกป่าก็เป็นการสร้างฉากให้สมจริง ให้เรื่องบานปลายให้สื่อมีข่าวเล่นต่อ รวมทั้งการเดินทาง ไปของคนบางคนก็แทบไม่มีผลทางกฎหมายแต่มีผลทางด้านปั่นกระแสไม่ให้ตกเท่านั้น ส่วนคนที่เคยใกล้ชิดสนิทสนมช่วยเหลือลุงพลแต่กลับมาเป็นศัตรูด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อย นั่นก็อาจจะมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างหรืออาจเกิดจาก ความไม่พอใจจริงๆอันนี้ยาก เดายาก ส่วนคดีอื่นที่ลุงพลกับพวกโดนเป็นหางว่าว อันนี้ขอผ่านครับแต่ลุงพลก็พอคาดเดาได้ว่ามาจากเหตุใด ถ้ามองกันให้ชัดทุกวันนี้ลุงพล เหมือนรู้ตัวว่าเป็นหมากตัวหนึ่ง ที่เขาเอามาเล่นเป็นเกม ไม่ได้จริงจังอะไรถึงขั้นเอาเข้าคุกเข้าตาราง อันเนื่องจากลุงพลมั่นใจว่าตนเองบริสุทธิ์ หรือได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างในเชิงบวก จึงจัดทัวร์สนุกสนานร่าเริง อันนี้ทนายไม่ค่อยเห็นด้วย อยากให้ลุงพลทำตัวเงียบๆ เดินสายทำบุญไหว้พระ เกื้อหนุนคนในหมู่บ้านเดียวกันและข้างเคียง จะเป็นผลดีต่อลุงพลมากกว่า ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติ โรจนะวรกมล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ ประกาศด่วนตามหาคุณจอ บ้านอยู่ทางเหนือ ทนายสมเกียรติอยากพบด่วน เพื่อขอให้มาเป็นพยานในคดีแจ้งความเท็จ ตามที่ได้เคยคุยกันไว้ ปลอ อย่าไปเป็นพยานเท็จนะครับ เป็นห่วงจริงๆครับ ซึ่งปู่มหามุนีนะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ครับท่าน พวกมีปัญญาแต่ใช้ไปในทางที่ผิดครับ ท่านหลอกคนไปตาย โยนหินถามทาง สารพัด เป็นกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หลังจากนั้นนะครับ ทนายสมเกียรติก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อีกว่า เมื่อคุณจอชอบเป็นพยาน ผมจะขอหมายเรียกให้มาเที่ยวมุกดาหารบ่อยๆ เพราะผมก็มีประเด็นเกี่ยวเนื่องด้วยในคดีแจ้งความเท็จ กับเพจปลอม อย่ากลายพันธุ์ตกเป็นผู้ต้องหา หรือจำเลยนะครับ ท่านที่เอาสลิปมาเป็นพยานเชิญมาให้ปากคำให้หมด ด้วย เพราะผมจะขอให้ท่านมาให้ปากคำให้ครบที่มุกดาหารทุกๆปากไปเลย สังคมจะได้เห็นความจริง ปลอบางระจันวันเพ็ญ หลังจากนั้นนะครับ ทนายสมเกียรติก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพอีกว่า สงสัยงานนี้มีคนต้องติดคุกแง่ๆ แจ้งความแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านทนายสมเกียรติก็ได้โพสต์อีกว่า ยิ่งค้น ลึก ยิ่งมีหลักฐานเด็ด มัดพยานแน่นว่าเป็นคนก่อเรื่อง และอาจเป็นพยานเท็จด้วย งานนี้ทนายล็อตไวเลอร์ วงเล็บ เลียนแบบมาร์คพิทบูขำๆนะครับ กัดจมเขี้ยวดีไหม ลิ้นพลิกได้แต่พยานหลักฐานพลิกไม่ได้ มัดแน่น มาทำไมน้อ หาเหาแท้ๆ ปลอ ขอบคุณรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์ศูนย์แปด ด้วย ส่งมาเยอะๆ สังคมกระจ่างแน่ว่ามีขบวนการบ่อนทำลายคนอื่น และล่าสุดนะครับ ทนายสมเกียรติได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ผมให้เวลาคุณ ไหนไม่รู้ เจ็ด วันที่จะออกมาพูดความจริงว่าที่มาเป็นพยาธิ มาเพราะอะไรทั้งๆที่เคยบอกผมว่าเรื่องทั้งหมดเป็นอย่างไร ไม่งั้นผมจะเอาคุณข้อหาแจ้งความเท็จ และหมิ่นประมาท แถมฉ้อโกงประชาชนด้วย มีหลักฐานชัดเจนปลอจำได้ไหม คุณบอกผมว่าเรารู้กันแค่สองคนนะ คุณขอผมไว้ ผมคิดว่าพวกคุณทำเกินไปแล้ว ผมเตือนแล้วนะ ว่าอย่าทำผิดกฎหมาย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่า สุดยอดครับ พี่ขอบคุณพี่นะครับ ที่คอยช่วยเหลือคนที่โดนรังแก เป็นชาวบ้านธรรมดา และก็เป็นวัดธรรมดา ถัดมานะครับบอกว่า นี่แหละค่ะ ท่านทนายเพื่อประชาชนจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า จัดให้หนักเลยคุณทนาย ความคืบหน้าล่าสุด สิบแปด กุมภาพันธ์ หลังจากที่ลุงพลป้าแตนและลูกชายสองคน พร้อมกับคาราวานยูทูบเบอร์ขับรถยนต์กว่า เจ็ดถึงแปด คัน เดินทางออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อวานนี้ มาพักผ่อนหย่อนใจในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งช่วงกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ระหว่างที่รอทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เดินทางมาถึงในช่วงเย็นเวลา สิบหกนาฬิกา ลุงพลและคาราวานได้ไปพักผ่อนที่ร้านกาแฟ โดยทั้งหมดได้ร่วมทำกิจกรรม โดยลุงพลได้ยืนพูดคุยและมียูทูบเบอร์รายล้อม และถ่ายทอดไลฟ์สด ซึ่งทีมข่าวได้สังเกตและถ่ายอยู่ห่างๆ ขณะเดียวกัน ทีมข่าวได้รับรายงานว่า ทนายษิทราจะเดินทางมาเพื่อปรึกษาพูดคุยเรื่องคดี และจัดกิจกรรมเปิดใจระหว่างลุงพล ป้าแตน ทนายตั้ม และแฟนคลับกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะอนุญาตให้สื่อมวลชนและยูทูบเบอร์ถ่ายกิจกรรมในครั้งนี้ได้ ซึ่งยังมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับกิจกรรมพญานาคเข้าถ้ำนกฮูก แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะทำอะไร เวลา สิบห้านาฬิกา ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดได้เดินทางด้วยรถส่วนตัวมาถึงรีสอร์ทที่มีการนัดพบ ซึ่งทนายษิทราได้เข้าไปพูดคุยกับลุงพลและป้าแตนเป็นการส่วนตัว เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมและรายละเอียดการแถลงข่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางมาที่รีสอร์ทเพื่อวัดไข้และเปิดลงทะเบียน ลุงพลและคาราวาน YouTube ที่ติดตามมาจากจังหวัดมุกดาหาร ตามมาตรการการคัดกรองโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นนายชูเกียรติ ตถา ปลัดอำเภอวังน้ำเขียว และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้นั่งพูดคุยกับทนายษิทรา และลุงพลโดยมีการสอบถามซักประวัติการเดินทาง เนื่องจากมีข้อสงสัยว่าทนายษิทราได้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทนายได้ชี้แจง ทางเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือให้สวมแมส ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างในการจัดกิจกรรม และไม่เดินทางไปที่ในที่ที่มีคนพลุกพล่าน เวลา สิบหกนาฬิกา ทนายษิทรา ลุงพล และป้าแตนเปิดเผยว่า ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ จะเดินทางไปมอบทุนการศึกษา ที่โรงเรียนคลองทุเรียน หลังจากนั้นจะเดินทางไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อคูณ และสุดท้ายจะเดินทางไปตลาด ทนายษิทรากล่าวยอมรับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่ต่อหน้าสื่อมวลชน โดยที่ลุงพลก็ไม่ได้ทราบเรื่องมาก่อน ซึ่งทนายษิทราบอกว่าได้รับเป็นทนายเพราะเข้าหลักเกณฑ์ที่แจ้งไว้ และตนก็มีข้อมูลพยานหลักฐานสมบูรณ์ เพราะมีหลายๆคนให้เบาะแส และทำให้มั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายในคดีน้องชมพู่ ทั้งนี้ตนยืนยันว่าการรับเป็นทนายความนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับการขัดแย้งกับนายอัจฉริยะแต่อย่างใด และยืนยันว่าในการมาเที่ยวกับลุงพลในครั้งนี้ ต้องการที่จะมาพักผ่อน ไม่ใช่ดึงตัวลุงพลหนีนายอัจฉริยะ ส่วนยุทธการต่างๆที่เขาพูดถึง และดำเนินการนั้น ตนก็ไม่ได้มีความกังวลใดๆ อย่างไรก็ตาม กรณีการออกหมายจับนั้น ตนไม่มีความกังวลกับข่าวลือดังกล่าว และมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะตนเชื่อว่าหากจะมีการจับกุมจริงๆ ตำรวจก็คงดำเนินการทันที และคงไม่ให้ใครรู้ล่วงหน้า ขณะที่ลุงพลเปิดเผยว่า รู้สึกดีใจที่ทนายษิทรารับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ ส่วนกระแสข่าวการออกหมายจับนั้น ถ้าตำรวจสงสัยตนก็สามารถออกหมายเรียกตนมาได้ เพราะตนนั้นก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง และไม่มีความกังวล พร้อมให้ความร่วมมือ